เพราะตอนนี้โลกโซเชียลบอกว่ากกตไม่เป็นกลาง
นี่
โอ้ไม่เป็นกลางเลย
โลกโซเชียลไม่พอนะ
ครับ
มันมีศาลโซเชียลด้วยนะ
ศาลโซเชียลพิพากษาแล้วมีการล่าชื่อกันด้วยใช่ไหม
ตัดสินไปเรียบร้อย
โอ้ล่าชื่อด้วย
โอ้เป็นล้านเลย
แล้วก็บางบางคนถึงขั้นตั้งเป็นกกตภาคประชาชนด้วย
อ๋อ
อ่านะ
คุณชูวิทย์ใช่ไหมโอ้
ก็เลยเกิดคำถามนะฮะว่ากกต
เป็นกลาง
ชุดนี้เป็นกลางหรือไม่
เออนั่นน่ะที่นี่ไง
เออ กกตกำลังไฟลนก้นครับ
ครับ
ครับ
ต้องกำกับดูแลการเลือกตั้ง
จริง
ให้บริสุทธิ์ยุติธรรมและทำให้ระบบที่วางไว้เดินหน้าไปอย่าง
ๆว่า
สะดวกสบายไม่มีปัญหาอย่าลืมนะครับคุณลงเลือกตั้งมาหลายรอบกำกับมาหลายรอบ
ว่ากัน แต่กกตชุดนี้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยโดนทัวร์ลงตั้งแต่แบ่งเขตแล้ว
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
แบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยในสี่ร้อยเขตเนี่ยสลับ
ไม่ไม่ใช่ไม่
ตัดนู้นตัด
บางบอกว่า เลือกตั้งไม่ใช่เขตอะเลือกตั้งสสแขวง
เหมือนเหมือนกตเหมือนกทมเขาเรียกไม่ใช่เขตแขวงเพราะในหนึ่งเขตตัดแขวงนู้นมาแขวงนี้
แขวง ยกเว้นแขวงนั้นแขวงนี้
เออ
โอ้โหตัด
และบางอำเภอกลายเป็นสามเขต
เออ
เออใช่ดิ
นี่ถ้าต่างจังหวัดเขาเรียกเป็นระดับตำบลครับ
อ่า
กรุงเทพเขาเรียกเป็นแขวง
ถึงขั้นนะถึงขั้นยื่นตีความเลย
อ่า อ่า
สุดท้ายก็คือผ่านไปได้
ผ่านเพราะว่าทุกคนก็บอกว่าหรือว่าศาลบอกเอาให้
โอ้โห ไม่อยากนะ
เอาหน้าเขา
ให้เกิดการเลือกตั้ง
อันนี้คือจำนวนสสอย่างที่บอก
กกตมีหน้าที่
ครับอ่า
และที่น่าสนใจนอกจากเรื่องกกตแล้วเนี่ย
อ่า
มีตัวเลขที่น่าสนใจและน่าตะลึงตึงโป๊ะมากนะ
ครับ เพราะตอนนี้เขา
คือ
นี่
บอกว่าธนาคารต่างๆไม่ยอมให้เบิกแบงค์พันหรือแบงค์ห้าร้อย
เอาตัวเลขนี้พี่ช้างพี่โอดูตัวเลขนี้เลย
ดูครับ
ในเดือนมีนามกราถึงมีนาคม
เออ
การเงิน แบงค์พันเนี่ยที่หมุนในระบบเนี่ยเพิ่มขึ้นเอาเพิ่มขึ้นก่อนนะ
ครับ
สี่พันสองร้อยห้า
สี่หมื่นสองพัน
สี่หมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โหเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โห นี่ดิ มันขึ้นมาโอ้โหมาเยอะมากเลย
จำนวน
แบงค์
ผิด
แบงค์ม่วง
พันนะ
ปกติ
แบงค์ม่วงกับแบงค์เทา
เออ
อ่า
พุ่งปรี๊ดเลยแต่แบงค์แดงถั่วแดงเนี่ย
เอาแบงค์
แบงค์ม่วงอ่ะแบงค์ห้าร้อย
น้อยนิดเลย
ห้าร้อยขึ้น แปดพันเปอร์เซ็นต์
อ่า
คุณดูพี่ช้าง
ก็แบงค์ห้าร้อยขึ้นน้อยกว่าแบงค์พัน
แต่แบงค์ร้อยติดลบ
ถูก
แบงค์ร้อยติดลบเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเขาใช้เงินเนี่ยในคืนนี้แหละหรือ
เออ
คืนนี้
ก่อนหน้านี้เนี่ยแหละ
เขาใช้ไง
เขาไม่ใช้แบงค์ร้อยกับแบงค์ยี่สิบอีกต่อไป
เมื่อก่อนร้อยยี่สิบ
เมื่อก่อนร้อยยี่สิบ
ตอนนี้ตอน
เออ
ตอนปีสามเก้า
นี้พันเป็นพัน
สามเก้า สามแปด สามเก้าเนี่ย
อืม
ร้อยยี่สิบ
นี่เขตในจังหวัดไหนที่บอกสามสี่พันต่อต่อหัว
นี่ ภูเก็ตชลบุรีนี่ชลบุรีตอนนี้ปาไป สามพันห้าร้อย แล้ว
แปดแปดริ้วล่ะ
อ่าแปดริ้วเช่นเดียวกันแปดริ้วเนี่ยบางเขตนะ
โอ้โห
ดูเดือดเลือดพล่านทะลุไปถึง
มา
สามพันห้าร้อย
ภาคเหนือก็บอกพะเยา
อ่า
ลองเต็มกันเนอะ
โอ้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 
โอ้พะเยานี่ได้ยินสี่พัน
หลายทีมกัน
อีกที่หนึ่งนะอีกที่ที่ภาคเหนือนะเชียงราย
โอ้โห อีกที่ที่ไหน เชียงรายเหรอ
อ่า
โอ้โหรอบนี้ประชาธิปไตยมันมีราคาแสนแพงเลยพี่น้อง
ก็ต้องบอกว่าตัวเลขนี้ให้เห็นว่าเงินสะพัด
ครับ เงินสะพัดนะ
เงินสะพัด
เงินสะพัด
ดูได้จากไหนเอางี้ก่อนตอนนี้สะพัดในการเลือกตั้งล่วงหน้าครับ
ครับ
ในบางพื้นที่เกิดปรากฏการณ์ไม่เคยปรากฏมาก่อน
ครับ ผิดปกติตรงไหนบ้าง
ผิดปกติคุณดูนะ
เช่นอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญมีสองเขตคนใช้สิทธิ์ล่วงหน้าสองหมื่นสอง
อ๋อ สองหมื่นสองเนี่ยเกือบได้สสหนึ่งคนเลยนะ
ศรีสะเกษ
อ่า
ศรีสะเกษไปเจ็ดหมื่นหก
เจ็ดหมื่นหกนี่ยังไม่จบนะถ้ารวมเขตหนึ่งเข้าไปด้วยทะลุไปร่วมเก้าหมื่นคน
โอ้โห ยโสธร
สามหมื่นสอง
หมื่นสอง
แล้วก็
เราเราคิดง่ายๆเลยโอ้มีคนกระตือร้นที่จะไปล่วงหน้าเหรอต่างจังหวัด
และตอนนี้มีการแฉกันด้วยนะ
อ่า อ่า
ที่ไปล่วงหน้าหลายจังหวัดนี้เยอะๆขนคนลงไป
ขนคนไปเลือกตั้งล่วงหน้าและไม่พอนะขนคนไปลงเลือกตั้งโดยเฉพาะคนเก่าคนแก่คนที่เดินไม่ได้ขนไปผิดเขต
อ่า
ประสงค์ว่าไอ้คนเหล่านั้นไปกายเพราะเพราะนั้นผิดเขตก็แสดงคนนั้นไม่ได้
จริงๆเพราะว่า พ่อแก่แม่เฒ่าเนี่ยนะ
เนี่ยเรื่อง
เออ
เขาเขาเลือกตั้งปกติดีกว่า
ขนคนเนี่ย
เออใช่
เพราะหน่วยเลือกตั้งอยู่ที่บ้านเขาเลยอยู่ใกล้บ้าน
ถูก ถูก
ไม่
ข้อสามข้อสามน่าสนใจไหมข้อสามนี่
ตอนนี้มันมีความจงใจที่จะทำให้การลงคะแนนเนี่ยนะไม่เป็นบัตรเสีย
อ้าวทำไมอ่ะ
อ่า
โดยผ่านยุทธวิธีขนคนที่พูดเมื่อกี้ไปกาข้ามเขตเขตตัวเองอยู่นี่ไปลงที่โน่น
ครับ
อ๋อทำให้บัตรเสีย
ทำให้บัตรเสียเพราะเขตนั้นรู้อยู่แล้วว่าเขาจะลงให้ใคร
ส่วนที่สี่สลับเขตอำพรางเบอร์เพื่อให้เลือกผิดคนผิดพรรค
อืม
ถูกนี่คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นแล้ว
อ่า
และต่อมาชื่อผู้สมัครในใบสมัครในกา
หาย
ไม่มี
แล้วชื่อหน้าซองก็ผิดอีก
นี่คือ ที่เพราะฉะนั้นที่บอกว่ากกตทัวร์ลงเนี่ยแล้วตอนนี้กกตก็กลายเป็นเต้าหู้ยี้ไปหมดแล้ว
นะ
และแน่นอนก็มีการลงชื่อล่ารายชื่อกัน
ครับ
ในเชนนะเรายกตัวอย่างหน่อยปีหกสามมันเคยมีการล่ารายชื่อเนี่ยแค่อะไรแปดแสนสี่
อืม แปดแสนแปดแสนสี่
พอมาถึงตอนนี้ณวันนี้ณ
ตอนเที่ยงวันศุกร์
ตอนเที่ยงของวันนี้ วันศุกร์ของวันศุกร์
เที่ยงวันศุกร์เนี่ย
นะ เที่ยงวันศุกร์สิบสองพฤษภาคมวันศุกร์เนี่ยล้าน
อ่ะ
ล้านสองแสนแปดหมื่นกว่าคน
สอง
เกือบตั้งเกือบได้เป้าเขาแล้วนะที่จะเปลี่ยน
โอ้
ล้านห้า
กกตหรือถอดถอนกกตที่
ล้านห้า
นี่ในตามกฎหมายถ้าเกิดว่าค่าล่ารายชื่อประชาชนกันมีบัตรประจำตัวประชาชนแน่นอนเปลี่ยนแปลงได้เลยนะ
ล้านห้า ก็ตามกฎหมายไม่ได้ต้องคือกกตต้องถูกถอดถอนโดยวุฒิสภา
อ่าต้องร้องไปนะ โดยโดยวุฒิสภาอ่า
ใช่
คือประชาชนล่าชื่อไม่มีผล
อืม
แต่มันถูกกดดัน
ต้องไปร้องกันตรงโน้นอ่า
ใช้สังคมแซงชั่น
ใช่
อ่า
อ้าวข้อกังขามีอะไรบ้าง
กลโกง
ลงทะเบียนนี่บอกแล้ว
อ่า
อ่า
จังหวัดบางจังหวัดนี่
เรื่องขน
ครับ
บอกแล้ว
คนแก่ไป
อ่า
นะครับต่อมาขนคนไปเลือกตั้งล่วงหน้าสลับเขต
อันนี้ขนแล้ว
ครับ
นี่ทุกอย่างพูดง่ายคือในยุทธวิธีการเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย
ครับ อืม
บ่งบอกได้เลยว่าการทำงานของกกตมีปัญหา
ครับ
นอกจากนั้นตั้งแต่ก่อนหน้าโน้นเรื่องของการพิมพ์บัตรเขาแบบพิมพ์บัตรสำรอง
พิมพ์บัตร อ่า
อ่า
ทำไมสำรองโอ้โหเยอะมาก
เยอะ
สำรองเยอะมาก
ตอนนี้คนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อ่า
ห้าสิบสองล้านนะ
ห้าสิบสอง อ่าจำไว้ครับ
ครับ
กกตสั่งบินบัตรสำรอง ห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นกี่เจ็ดล้านสาม
นี่เจ็ดล้านสามแสน
โอ้โห
คือบัตรบัตรสำรอง
ใบนะ บัตรสำรองไว้
นะ ที่สำคัญเนี่ยนะบัตรเหล่านี้เนี่ยไม่มีการพิมพ์เลขที่
อ่า ถูก
อ๋อที่ก็บอกกลัวบัตรโหลบัตรโหลเหรอ
บัตรโหลไม่บัตรโหลไม่พิมพ์เลขที่
นี่ไงที่บอกว่า
ไม่มี
จำนวนบัตรที่พิมพ์ไว้ล่วงหน้าตอนนี้กกตต้องชี้แจงประชาชนให้ได้ว่ายอดเท่าไหร่
ครับ
สี่ล้านหรือเจ็ดล้านสาม
อ่า
ต่อมาเมื่อมีการเลือกตั้งเสร็จไอ้บัตรที่พิมพ์เพิ่มอ่ะ
ครับ
จะต้องถูก ฉีกถูกทิ้งถูกทำลายเท่ากันกับบัตรที่พิมพ์หรือไม่
ตอนนี้ก็พยายามบอกว่า
ไม่เช่นนั้นเขาเรียกบัตรเขย่งพี่ช้าง
ตอนนี้ก็บอกว่าพยายามอยู่ประมาณสี่ล้านเก้า
โยนี่ เขาบอกสี่ล้านเก้าแต่ความเป็นจริงกกตบอกว่าพิมพ์เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ จากห้าสิบสองล้านคน
ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือเจ็ดล้านสาม
อ่า
แล้วตกลงเชื่ออะไร
ก็ไม่รู้ตอนนี้กกตต้องทำให้คนเชื่อศรัทธาก่อน
คำถามคือสี่ล้านเก้าเท่ากับปาร์ตี้ลิสต์สิบสี่คนเหรอ
อ่
ถูก
นี่คุณเอาอะไรหาร
า
เอาเนี่ย สี่ล้านเก้าเอาจำนวนปาร์ตี้ลิสต์ที่สามแสนห้าพอ
ครับก็ประมาณสามแสนห้าหาร
เออ
อ่า
ถึงเนี่ยประมาณสักสิบสี่คน
แต่ถ้าเอาเอาบัตรสี่ล้านเก้านะ
ครับ
หารโดยจำนวนสสมันจะได้เท่าไหร่คุณรู้ไหม เท่ากับเกือบเก้าสิบเก้าคน
อืม
เพราะฉะนั้นตัวบัตรเขย่งบัตรที่พิมพ์เพิ่มลุงแหวงต้องชี้แจงกับคนนะลุง
ครับ วันนี้ชี้แจงทุกวันแต่คนจะเชื่อหรือเปล่าไม่รู้
พอพูดถึงกกตไม่ใช่เพิ่งตั้งข้อสงสัยณวันนี้นะก่อนหน้านี้ย้อนไปการเลือกตั้งหลายครั้งเนี่ยมีการพูดถึงจนถึงแบบมีคดีความมันยาวนานและสิ่งที่จำได้ตอนนั้นมีเหตุการณ์ตอนนี้
อ่ะ ครับ อืม ครับ
ตอนสองเมษายนสี่เก้า
สองเมษายนสี่เก้าคือการเลือกตั้งเป็นโมฆะ
การเลือกตั้งครั้งนั้น
ครับ
โหเนี่ยคลาสสิกมาก
ตอนนั้นมันก็เพราะว่าเขาบอกว่าอะไรนะ
มันมีการเลือกตั้ง
ครับ
นะปรากฏว่ามีการเลือกตั้งปรากฏว่ายังได้สสไม่ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ตามกฎหมายเขาว่างั้น
ยังยังไม่ได้เป็นเหตุในการโมฆะแต่เหตุที่โมฆะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าคือกรณีที่คุณหญิงท่านหนึ่ง
อ่า อ่า
ไปลงคะแนนแล้วเขาบอกว่าหันก้น
อ่าออกนอกคูหา
ออกนอกคูหา ถ้าหันก้นออกนอกคูหาเป็นเหตุให้ช่างภาพหรือว่าใครเนี่ย
ถ่าย
ถ่ายเห็นว่ากำลังกาเบอร์อะไร
เออ
อืม
การเลือกตั้งการกาบัตรลงคะแนนต้องเป็นความลับ
ใช่ใช่
ใช่
ถ้าเปิดเผยอย่างนี้ ผิด
ผิดมันมีสองสามประเด็นหนึ่งเลือกตั้งไม่ครบจำนวนและจะเปิดให้มีการเลือกตั้งใหม่สองหันหลังเข้าคูหาหัน
ครับ
เนี่ยเนี่ย
หน้าเข้าคูหา
อ่า
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวันที่แปดพฤษภาคมสี่เก้า
ครับ
วินิจฉัยว่าให้การเลือกตั้งวันที่สองเนี่ยเป็นโมฆะ
โมฆะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าการกำหนดวันเลือกตั้งที่ยุบสภาเนี่ยสั้นเกินไปคือสามสิบห้าวัน
ตอนนั้นตอนนั้น
ซึ่งไม่เป็นไปตามกฎหมายเพราะกฎหมายเวลาบอกว่ายุบสภาเนี่ย
อ่า แล้วก็ อ่า
เขามีมาตรฐานอยู่แล้วประเพณีปฏิบัติบอกนะ
ครับ
ต้องไม่น้อยกว่าสี่สิบห้าแต่
อืม
ไม่เกินหกสิบ
นั่น
อืม
พอสามสิบห้านี่ถือว่าเอาเปรียบ
เอาเปรียบเขาบอกว่าสั้นเกินไปยุบเป็น
เปรียบใช่ไหม
ครับ
โมฆะครับ
อืม
เห็นยัง
นี่คือประวัติศาสตร์ใน
แค่หันหลัง
แปลแปลว่าพี่โอกำลังบอกว่าจะมีโมฆะอีกเหรอ
การเลือกตั้ง มันมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งที่จะบ่งบอกว่าเป็นเช่นนั้น
อ่า
ร้ายกว่านั้นศาลยังตัดสินอีกนะครับ
นี่
ศาลชั้นต้นนี่พิพากษาจำคุกห้ากกตครับ
ครับ
อืม
กรณีการจัดเลือกตั้งแบบแบ่งเขตในวันที่
อ่า
เนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายจำคุกคนเท่าไหร่ชั้นต้นอุทธรณ์สี่ปี
สี่ปี ครับ
แต่มาตอนมายกตอนฎีกาใช่ไหม
นี่ พ้นจากตำแหน่ง และพอถึงตอนท้ายศาลฎีกาตัดสินอะไรรู้ไหม
ครับ
จำคุกประธานกกตกับกกตอีกหนึ่งท่านนั่นคือวาสนาเพิ่มลาภ นี่
ปริญญานาคชตรี
กับปริญญานาคชาตรี
ครับ
คนดูดิกกตถูกจำคุกอ่ะนี่
ครับ อืม
ยังมีอีกตอนวันที่สามมิถุนายนปีห้าเก้า
อ่า
ครับ
เนี่ย ศาลจำคุกในคดีนั้นอ่ะ
เออนี่
สองคน
ครับ
ศาลบอกว่ายังไงรู้ไหมนี่คือคำสั่งศาลฎีกา
ครับ
ครับ
กกตทุกคนเป็นคนดี
อืม
การที่จำเลยรับตำแหน่งสำคัญและทำคุณงามความดีจนได้รับเลือกเป็นกกตนั่นน่ะ
เออเออเออ
จำเลยต้องทราบดีว่าการเป็นกกตต้องจัดการเลือกตั้ง
ครับ
ต้องดำรงไว้ซึ่งความเป็นกลางทางการเมือง
อ่า
ดังนั้นจำเลยต้องดำรงซึ่งความซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
เป็นคุณต่อประเทศมากที่สุดแต่จำเลยกลับกระทำตรงกันข้าม
อืม
แสดงให้เห็นว่าจำเลยยอมละทิ้งคุณงามความดีที่ได้กระทำมาทั้งหมดแล้ว
ไม่เอาคุณความดีในอดีตมา
จึงจำคุก จำคุกที่ปี
อันนี้พี่โอกำลังเตือนท่านกกตทั้งเจ็ดใช่ไหม
ว่าในประวัติศาสตร์มันเคยมีแล้ว
บทเรียนในอดีตมันบ่งบอกถึงปัจจุบันได้
อ่า ครับ อ๋อ
ถ้ากกตไม่ปรับไม่เปลี่ยนไม่เป็นกลางเมื่อใด
ครับ
อดีตมันจะหวนกลับมาให้คนไทยได้เห็นภาพครับ
คือ การปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายและการอาสามานะผม
ครับ
อืม
ถือว่ากกตอาสามาใช่ไหม
อืม
ถูก
เขาเป็นผู้สมัคร
ผู้สมัครเป็นกกต
ผู้สมัครอาสามาต้องทำหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมือง
ครับ
อืม
ไม่ต้องประพฤติตัวให้เป็นกลางและทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ครับ
ไม่ได้ทำในสิ่งที่คนร้องขอมา